จะเอาไปไหน อ่า ก็ อะไร ก็ไม่อะไร <laughs> อ๋อ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผม Sydicate นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม XCOM: Enemy Unknow ตอนที่ ลืมนะ <laughs> สิบเอ็ด น่าจะสิบเอ็ดนะครับ ไม่สิบเอ็ดก็สิบสองนะฮะ เออ เออ เชื่อให้ลืม ทำอะไรดีวะ เข้ามั่วก่อน <laughs> นี่ สร้างยาน ซูเปอร์ ซูเปอร์ ยู เอฟ โอ นะครับ เดี๋ยวนะ ไหนนะ นี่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  เซ็ก เซ็กตอ เซ็กทอย เซ็กโตพอด เร็ก โอเคอะ นี่ได้เกาะมาแล้วครับ เกาะ Ghost Armor สามารถล่องหนได้นะครับ เป้าหมายต่อไปเราคืออะไรฮะ อ๋อ สร้าง Hyperwave Relay นะครับ ดูดิ โอ้ย อีกสิบสี่วันแน่ อ่า งั้นก็ลุยเลยนะฮะ
Satellite coverage now available over South Africa.
ปั๊บ ระเบิดเอเลี่ยน เดี๋ยวนะ ผมขอจัดการเครื่องบินก่อน อีกแปดวันเหรอ ยัง ยังไม่ย้ายแล้วกัน คือเราต้องย้ายแล้วถึงจะสร้างลำใหม่ได้นะครับ เชื่อ โอ้โห มีการบุกรุกครั้งใหญ่นะครับ ที่ซาวาดอร์นะฮะ ดอ ไปเลย ชุดเดิมเนี่ยแหละฮะ อ้าว อ๋อ อันนี้หายเจ็บแล้วนะฮะ โอ้ เนี่ยผมเกลียดตรงนี้มากเลย เกลียด เกลียดระบบอันนี้ของเกมมากเลย <laughs> คือ คืออะไรล่ะ สมมติว่าตัวเนี้ย ตัวนี้เก่งมาก ใส่ของครบ ปืนเกาะทุกอย่างครบ แต่พอตัวนี้โดนได้รับความเสียหายหรือว่าโดนยิง โดนฟัน โดนข่วนเนี่ย ก็จะ จะเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลรักษา แล้วตอนที่มันระหว่าง แล้วระหว่างที่รักษาเราก็ยังไง เหมือนไม่สามารถเอามาใช้ได้นะ แล้วของมันก็จะติดอยู่กับตัวนั้นนะครับ ไอคนที่เอามาไอคนที่แบบมาลงแทนมันไม่มีของใส่นะ ก็ง่ายๆนะ พูดง่ายๆ สักหนึ่งไหม บินไหม
It can be a powerful feeling moving through the air without a tether.
นี่
Just keep a close eye on your power levels. This suit isn't meant for long-distance travel.
ไอ้ยา เกาะหนักเอาการเหมือนกันนะเนี่ย หนักนะเนี่ย เกาะ เกาะขนาดใหญ่ สามารถบินได้ใส่เกาะนี่นะแล้ว ผมจะให้ sniper เนี่ยมาใส่เกาะนี้ฮะ นี่ เดี๋ยวดูว่าบินยิงกลางอากาศมันจะรสชาติเป็นยังไงไป
Dropship has arrived.
ได้ยินเสียงพัดแฟนผมเปล่าพัดลมนะ ได้ยินไหม
Brazilian authorities have requested our help,
ก็ไม่ดังเท่าไหร่ เนาะ
so that's where we're going next.
แต่ ว่าหูดีมากได้ยินทุกรูขุมขนเลย ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมพูดผ่านไมโครโฟน in-ear นะฮะ
Strike one is locked and loaded.
หูฟังที่เสียบเข้าไปในหูเลยครับไม่ใช่ครอบหู
Affirmative, Big Sky.
นะ
Squad is cleared to engage hostile targets.
อ่า นะ
Watch your fire out there.
ผมว่ามันสะดวกดี ครับนะ
We have civilians on the ground.
โคตรสะดวกนะ
Repeat, civilians are in the A O.
โอเคฮะ อันนี้คือผู้คนนะฮะระดับดาวเดียวแต่ว่ามีข้างบนหลังคาด้วยระดับดาวเดียวผมว่ามันน่าจะมีไม่เยอะนะครับ นี่เลย ขึ้นไม่ได้นะฮะ ไปช่วยนี้
Move out!
ปลอดภัยแล้วไป นี่ ขึ้นไปแล้ว
Grappling.
โอ้โห เอ้า เอ้า เฮ้ยใครเห็นเหมือนผมบ้าง เอาติดบั๊ก โอเค what the what the fuck is this นี่เลย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมบินโชว์ ขอลบก่อนนะเดี๋ยวบินโชว์เลย opportunist นะครับ เป็นเป็นหาโอกาส นี่กระโดดข้ามประตูก่อนเดี๋ยวไม่เท่ ดูดิว่าจะติดบั๊กไหม
Up, up and away.
ชุบเฮือไปแล้ว เออทำไมเราช่วยคนนี้ไม่ได้อะ เออช่างแม่งฮะไม่ใช่เวลามาบ่น โอ้ยก้าวยาวๆไปเลย นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ชึบ
You're safe. Now get moving. I've got a visual.
โอ้ย เอ้ย เข้ากำแพงเต็มๆทำไมไม่รอก่อน
Damn it! Enemy is still alive!
นั่นมาแล้ว ยิง โอ้ย
Hostiles pacified.
เสียชีวิตครับ โอ้ย โอ้โห เลือดเต็ม โอ้ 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 ทีมงานต้อนรับกันอย่างนี้เลย เอ้ย ต้นไม้บะ เอ้ย ถุย ไม่ใช่ต้นไม้ กำแพงบังนะฮะ ไม่มีที่ ไม่มีกันบังใช่ไหม ไม่มีกันบังเหรอ จัดเลย
Enemy down.
In in the zone ไม่นับ โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์จัดเลย
Hostile neutralized.
In the zone ครับ ศัตรูไม่มีกันบังนะ หรือเรายิงในมุมที่ได้เปรียบนะครับ แล้วก็การโจมตีครั้งนี้ก็จะจะไม่นับนะ แล้วถ้าศัตรูตายด้วยก็จะจะไม่นับ action นะฮะ โอ้ย จัดให้เลยเนี่ย อีกตัวหนึ่ง
It's down.
มันลองไม่ได้นี่หวะ เดี๋ยวจัดให้เลยเนี่ย ไอหุ่นยนต์เนี่ย ไม่ได้ครับ ยิงไปก่อน
No way that just happened.
มันด่าเรากากในใจนะผมรู้ ยิงสองครั้งคิดว่าโดนไหม อ๋อ ยิงให้กำแพงมันทะลุนะฮะ
Shot wide.
ยิง ก็ไม่ไม่ก็ไม่โดนอยู่ดีนะ อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวลองขยับ เอ้ย เอ้ย แม่เอ้ย ฉันเกลียดบั๊กจริงๆเลย
Get out of here.
เออ ได้ละ แล้วก็ไปหาไอ้นู่นฮะ ต้องช่วยเหลือคนไว้ก่อน โอ้โห เอ็ดเคคนแม่งกระโดดลงตึก โอ้ เป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมเงิบไหม ปลอดคุณปลอดภัยแล้ว รีบหนีไปซะ
I got you. You're safe.
กระโดดลงมาจากตึกชั้นสามตุ่ม แล้วก็กลับบ้านเลย เอ็ดเค Holy shit damn this awesome อะไรแบบมันมันเกินมันเจ๋งเกินไปนะ เอาทำไมอยู่นี่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงยืนตรงนี้ไม่ได้ ทำไมอะครับ อืม อะไรวะ เออไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่ผมมีแผลเดียวเอง อ้าวทำไมมัน ทำไมมันถึงอยู่ซ้ำช่องกับไอ้นี้ได้ ลองดิ ชื่อโอ้ย ฟิวชั่น หกสิบห้า ห้าสิบห้าโอ้ reload รอเลยเนี่ย
Rock and roll.
นะยิงฟรีไปหลายนัดนะ เฮ้ยเจ้า ชิบหาย อ๋อจ้าเอ๋แล้วก็ไปนะ บี บีก่อน ตั้งหลักก่อน โอ้ยิงแล้วครับ สองตัวรวด อ่ากากนะ แค่นี้ก็ยิงไม่โดนนะครับ โอ้ย ยิงสองครั้งเว้ย โอ้โหโอ้ สองตัว เฮ้ย ถ้าเราฮิว โอ้โดนไปแล้วหนึ่งคนนะครับ แย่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  เป็นไง เป็นไง เอ้ย แปลว่า แปลว่าผมเสียแผนนะ มันจะมีคนตายไหม นี่เลย เอ้ากระสุนโดนบล็อกนะฮะ เอ้
Say hello to my little friend.
ย ใครอ่ะแปดอ่ะ ตรงเนี้ย คน อ้าว ทำไม อ้าว เฮ้ย เอ้า แย่ แย่ละ
Heavy fire in the zone!
กระจอกไปน้อง
Hostile spotted.
โอ้โห นั่นนั่น โอ้โห โอ้ลำบากมากเลยเนี่ย รับไปซะสองนัด เอ้า มิดได้ไงวะ คือตอนนี้ผมตกที่นั่งลำบากอย่างแรงนะ มากๆด้วยนะ โดนหน่อยเถอะ ยิงอยู่ โกโก้คัน
Hoorah! Shot wide.
ช็อตควายนะ มีการด่ากันเล็กน้อยนะ เอ้า เอ้า อ๋อ ยิงไปแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม เออ ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว โทษ โทษ เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่ามันฮิวแล้วสองตัวหรือเปล่า แต่ข้างบนทำอะไรได้เนี่ยฮะ นี่ ข้างบนนี้รู้สึกจะเป็น โห ลงมาตรงนี้แล้วเจอเซอร์ไพรส์ทำไงเนี่ย อ่ะ ไม่ลองไม่รู้เว้ย
Contact.
อู้ นั่นไง โห วิ่งได้ไกลมากเลย Berserker อะ ถ้าผมยิง ถ้าผมยิงมันอะ มันจะวิ่งมาทางนี้ครับ นี่แผน เอ้ย โห เก้าสิบห้า จัดเลย คริติคอล แล้ว โกรธ โกรธแล้ว โกรธแล้ว วิ่งมานี่แล้ว ขยับมานี่เหรอมึง รับไปเต็มๆ
See you in hell.
เจอกันในนรกนะ ไอ้อ้วนนะ See you in hell นะ แล้วตัวนี้ทำไงครับ นี่เลยสังเกตการณ์ฮะ จะได้ เฮ้ย มาจริงด้วย ยิง อ้าว อ้าว โอ้ ยิงคนนี่หว่า แม่งกาก ทำไมทำตัวอย่างเงี้ยนาย ทำไมทำตัวอย่างเงี้ยนาย โอ้ย ตัวที่ไหน อ้าว ย้ายตำแหน่ง จับกลับบ้านดีไหมเนี่ย อ้าว ได้เวลาฮิวแล้วครับ เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
Come on, get back in the game.
อ้าว นี่ฮิวแล้วเหรอ <laughs> โคตรมหาบักมหาปลัยบัก บัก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 
Haul ass.
อีนี่ไอ้นี้เก่านะฆ่าคนเหรอ มึงฆ่าผู้บริสุทธิ์เหรอ ฮะ ฆ่าผู้บริสุทธิ์เหรอฆ่าผู้บริสุทธิ์เหรออืม
Gone.
โกรธเลยอ่ะ เออทำไงดีวะ อาวุธหนักเหรอไปไปนี่เลย คือเราจะต้องโจมตีไอ้อ้วนนี้ให้ได้นะ ถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องช่วยไอ้สิบคนที่เหลือตรงนี้นะฮะ อ่า ขว้างระเบิด ขว้างระเบิดไปแล้ว ได้ป่ะ เฮ้ยได้เว้ย โอ้ไอ้ไอ้นี่ตายอะ <laughs> เอ้ย ฮ่า shit อืมตะกี้ก็ผิดแผนจริงๆด้วยนะเราน่าจะ อืมช่างแม่แก้ไขไม่ได้นะ บินบินแม่งเลยเนี่ย
Lifting off.
ขึ้นไป นี่เขาใช้กันนี้ ยิงดิ ยิงไม่ได้ <laughs> เพราะว่าใช้ไปแล้วเถิด นะผมเลือกที่จะ เอ้ยจบงั้น เออสังเกตการ เออ ผมมีแผน สังเกตการ ตู้ ระเบิดได้ไงวะ เอ้า แย่ละผิดแผนนะครับ งั้นไอ้อ้วนนั้นก็สบายละ นี่เลย โอ้แค่ แค่อะไรเนี่ย
Bye-bye.
แค่เกมเดียวมันใช้เวลานานขนาดนี้เลยหรือ ผมจำได้ละว่ามันเป็นตัวไหน มันก็คือตัวนี้ ที่ตัวที่มันวิ่งไปทางนี้ฮะ ไอตัวนี้อาจจะโดนก็ได้นะครับ อ๋ออ๋อใช่ความจริงภารกิจก็ไม่นานละฮะ แต่อันนี้เป็นเอ่อภารกิจ เอ๊ะภารกิจช่วยเหลือประชาชนนะครับ มันก็เลยยากเป็นธรรมดานะ เจอแล้ว แต่ไม่เห็นเป้าหมายนะครับ นี่ทุกคนนี้จะลุยไปที่มันนะฮะ ก็จบเทิร์น แล้ว ยิงคนที่อยู่ตรงนี้ อ้าวเคลื่อนที่ได้แค่สองจังหวะนะน้อง ตาย ตายซะ โอ้
I'm running low on ammo.
Excellent work. All objectives complete.
Excellent ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ โอ้โหเก้า เป็นไงล่ะ ไปยืนซ้อนกัน ได้เลยครับนี่เศษอาวุธ โอ้โห
We will be in touch, Commander.
ลดค่าแพนิคทั่วประเทศ โอเค ทีนี้เราก็อัพอันนี้ได้แล้วนะฮะ เอ้า ทำไมอ่ะ ก็ Sectopod ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Sectopod มันอยู่ไหนวะ นี่ ทำไมมีอันเดียวเอง งงฮะเงิบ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 งงงกันไปนะฮะ โอเคครับ ผมจะให้ Hyperwave Relay เนี่ยเหลือสัก หนึ่งวันหรือ ใกล้กว่านี้นะครับถึงจะ cast อีกรอบหนึ่งนะครับ มาหมุนโลกให้ดูก่อน หุย มาแล้ว อย่าดูถูกเขาเชียว
We've done some big things here, but I have to admit, my team and I are most proud of the work we put into the Firestorm.
แต่ฉันจะแต่ฉันก็ต้องยอมรับนะว่า ทีมของฉันแล้วก็ฉันเองเนี่ยต้อง ยังภูมิภาคยังภาคภูมิใจกับงานชิ้นนี้เลย พลาสมาเหรอ เปลี่ยนพลาสมาเป็น ฟินิกซ์ก่อน เปลี่ยนพลาสมาเป็นฟินิกซ์ นี่ใส่นี่เลยพลาสมา เฮ้ย ไม่ต้องแล้ว พึบ
Auto uplink online.
ไอ้ยา ประโยชน์ของมันก็คือ ทำให้เรา มันเหมือนเป็นคลื่นพิเศษชนิดหนึ่งครับ ที่ทำให้เราสามารถรับรู้ การสื่อสารของเอเลี่ยนได้ครับ มันก็ไม่เชิงนะครับ ประมาณว่า ยาน ยู เอฟ โอ บุกมาอย่างนี้ แล้วก็สามารถตรวจจับได้เลยว่า ยานลำนี้มีกี่คนนะครับ แล้วก็เป้าหมายของยานลำนี้คืออะไร คือบอกหมดเลย แม่งเจ๋งมากนะ ต้องทำอะไรนะ อ๋อ เครื่องบิน เครื่องบิน แฮง แฮงก้า โอเค ย้ายครับ ย้ายไปสองอันล่างแล้วกันนะ คือเราต้องดูดีๆครับ มีห้าอันนะฮะ ยุโรป North North America South America ยุโรป เอเชีย แอฟริกา พูดแล้วก็อยากจะนอนนะ ไม่เกี่ยวนะครับ ขาดไปได้ไงฮะ เออ ใช่ฮะ บายครับ บาย ซื้อมา ซื้อมาสองลำเลยไหม สิบสี่วัน สร้างๆไปเหอะนะครับ อ้าว โอ้ ได้แล้ว เพิ่มคุณภาพของเม็ดคิด นี่ พิซอนิก พิซอนิกแลบ
Psionics Lab online.
นี่ครับ เลือก บาแลก แล้วก็เลือกนี้ วิวเดอะ
We can now submit our soldiers for testing within the Psi Lab. Once we have a complete report, I'll notify you with the results.
พสายแลบ พ สายพสาย
Our current research implies a strong link between a candidate's willpower and their psionic potential.
คือเราจะเอาทหารของเราเข้าไปอยู่ข้างใน นี้ครับ เพื่อ
We're hoping that one or more of our existing soldiers will meet the necessary requirements.
เหมือนไงเหมือน หลับไหลอยู่ในนั้นครับ แล้วก็ เหมือนทำการทดสอบ ก็ไม่ ไม่ทดสอบก็อัดฉีดพลังอะไรเข้าไปสักอย่างนะฮะ ทำให้เรา พลังจิตสุดยอดอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ เอาไปเลยฮะ ตัวเต็ง นี่เลย ยศเฮฟวี่ทั้งนั้น เอา นี่ไปด้วย support นะฮะ แปดสิบ โอ้เอาไปเฮ้ยอ่ะ อ่า นี่
Wait, what did you do?
เฮ้ยทำ เหี้ยอะไรเนี่ย
Shut it down.
บิดมันเดี๋ยวนี้
Do not touch anything!
อย่าจะแตะต้องอะไรทั้ง นั้น
This could be what we've been waiting for.
ก็เนี่ยสิ่งที่เราตามหา และรอมานาน เนี่ยสิ่งที่ตามหารอมานาน อ่ะอ่ะ
It's ripping itself apart! Shut it down, now!
มัน กำลังพังตัวเองแล้วปิดมัน
It could destroy the whole base!
มันจะทำลายฐานกูทิ้งได้
Nine! Give it time.
ไม่ ขอเวลา
For once!
ครั้งเดียวเชื่อ
Trust me.
ครั้งเดียว เชื่อฉัน
What's it doing now?
แล้วมันกำลังทำอะไรเนี่ย
It's working.
เฮ้ย มันทำงานว่ะ
Sir, new data is inbound from the hyperwave uplink.
ท่านครับ มีข้อ มีข้อมูลใหม่เข้ามาครับ นั่น อ๋อ เหมือนกับ
This gamble seems to have paid off, but we've endangered the lives of everyone involved to satisfy the doctor's curiosity.
Intercept the Overseer ยู เอฟ โอนะฮะ
The risk was worth the reward. If we hadn't pushed on, there's no way we would have gotten this information.
ภารกิจ เอ่อ นี่ฮะ นี่ ภารกิจคือ Final Preparation จัดเลยไหม โห จัดเลย นี่ เก็บอะไรล่ะ ไป ไปแล้ว
We're in pursuit.
ยิง นี่เลย โอ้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 เอ้ย โอ้ นี่ นี่ไงฮะ นี่ Hyperwave Relay นะฮะ ภารกิจ เอ่อ การเตรียมการครั้งสุดท้าย Crew Size มีกี่คน สิบ คน สปีชีส์ที่ตรวจพบ โดรน Heavy Floater ตัวบินที่ตัวบินร่างอัปเกรด Ethereal เป็น เอ่อ อียายแก่ เป็นเอเลี่ยน เอ่อ แก่ๆ ใช้พลังจิตนะฮะ Muton Elite ก็ ไอตัวที่ใช้ปืนแล้วเป็นอาวุธหนักนะครับ เอเลี่ยนอาวุธหนัก Sectopod ก็หุ่นยนต์ใหญ่ๆนะฮะ โอเคเอาไว้ ไว้มาต่อไหม หรือ หรือยังไง ไว้มาต่อกันใน episode หน้านะฮะ นะฮะ โอเคครับ ก็ ยังไง <laughs> ขยี้ตานะฮะ จะตื่นหรือจะนอนผมก็ยังไม่รู้นะฮะ มันมันไม่เกี่ยวนะครับนะเออ นะก็ อย่างก็อย่างที่บอกไปนะใกล้จบแล้วนะครับ <laughs> เออก็ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหอีกสามวันเลยเนี่ย ช้ามาก ถ้าอันนี้สร้างเสร็จผม Nexus อันนี้เสร็จผมก็ จะลบจะลบสองจะลบสามอันนี้ออกแล้วก็สร้างอันนี้เป็น Nexus อีกอันหนึ่งนะฮะจะได้เป็น Nexus เรียงกัน ไอ้ที่บวกบวกนี่คือโบนัสนะฮะเนี่ยโบนัสทั้งนั้น สร้างติดกันแล้วมันได้อะไรอย่างบางอย่างพิเศษเพิ่มนะฮะโอเค ครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะอย่าลืมไลค์ subscribe แชร์นะครับกับผมเจนนี่เหตุนะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ